บทที่ 940 แลกเปลี่ยนของ ไม่ทราบว่าอยากแลกกับอะไร ข้าพอจะมีของอยู่บ้าง เอามาแลกได้ หลังจากที่หานลี่ลูบคางไปมาแล้วก็เอ่ยขึ้น วัตถุดิบและยาลูกกลอนที่ท่านอาวุโสผู้นี้อยากแลกเปลี่ยนอยู่ในนี้ ถึงแม้ว่าหากดูจากระดับความล้ำค่าแล้ว จะหายากกว่าสิ่งที่อาวุโสอยากรวบรวมเมื่อครู่ แต่ก็นับเป็นสิ่งที่หาได้ยาก มิเช่นนั้น ผลึกวิญญาณอัศนีก้อนนี้ คงถูกแลกไปตั้งนานแล้ว นี่คือวัตถุดิบในการหลอมสมบัติอาคมชั้นยอดธาตุอัศนี ผู้บำเพ็ญเพียรวัยกลางคนผู้นี้ไม่ได้ตกใจกับคำพูดของหานลี่ หลังจากเอ่ยปากเตือนแล้วก็ส่งคัมภีร์ที่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยอยู่ก่อนแล้วมาให้ หานลี่รับคัมภีร์ม้วนนั้นมาไว้ในมือ ใช้จิตสัมผัสตรวจสอบอย่างเรียบๆ ชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีขาว สังเกตสีหน้าของหานลี่อย่างระมัดระวัง เพราะอยากเห็นอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่น่าเสียดายก็คือ ตั้งแต่ต้นจนจบ สีหน้าของหานลี่นั้นไม่เปลี่ยนแปลง ดูไม่ออกถึงความผิดปกติใดๆ นี่จึงทำให้ชายวัยกลางคนอดที่จะรู้สึกผิดหวังเล็กๆ และบ่นพึมพำกับตัวเองไม่ได้ อาวุโสระดับก่อกำเนิดแซ่หานที่อยู่เบื้องหน้าผู้นี้มีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ รูปลักษณ์ภายนอกไม่เพียงจะอ่อนเยาว์ขนาดนี้ วัตถุดิบที่ต้องการรวบรวมก็หายากมากขนาดนี้ ตามหลักการแล้วผู้บำเพ็ญเพียรที่บรรลุระดับก่อกำเนิดได้แล้ว ยังคงฝึกฝนที่เคล็ดวิชาคงความเยาว์วัยก็มีอยู่ไม่น้อย ถึงแม้ว่าผู้บำเพ็ญเพียรเพศหญิงก็สามารถคงรูปลักษณ์เอาไว้ได้ แต่หน้าตาและการแต่งตัวของเขาก็ดูไม่เหมือนตัวประหลาดเท่านะ หรือว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่เพิ่งบรรลุระดับก่อกำเนิดจริงๆ
ถึงแม้ว่าชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีขาว จะสัมผัสได้ว่าหานลี่อยู่ในระดับก่อกำเนิด แต่การตัดสินพลังยุทธที่เป็นรูปธรรมนั้น ก็เหมือนกับมีน้ำอยู่เต็มหัว ไม่มีทางมองพลังยุทธบนเรือนร่างของหานลี่ออกอย่างชัดเจนได้ รู้เพียงว่าดูเหมือนเขาจะแข็งแกร่งกว่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดขั้นต้น ที่เคยพบมาก่อนหน้านี้2-3คนเป็นอย่างมาก นี่คือเหตุผลหลักที่เขาต้อนรับหานลี่อย่างเต็มความสามารถ มิเช่นนั้นผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดทั่วๆไป อาศัยขุมอำนาจผู้ที่อยู่เบื้องหลังหอคอยความลับสวรรค์แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องประจบสอพลอเขาขนาดนี้ ของที่สหายผู้นี้ต้องการข้ามีอยู่2ชนิด ทว่าจะแลกอย่างไรนั้น ต้องได้เห็นผลึกวิญญาณอัศนีก้อนนั้นก่อน หากผลึกวิญญาณมีคุณภาพแย่เกินไปข้าเอาไปก็ไม่มีประโยชน์ หลังจากผ่านไปชั่วครู่ ในที่สุดหานลี่ก็อ่านของที่อยู่ในคัมภีร์รอบหนึ่ง แล้วโยนคัมภีร์คืนให้ชายวัยกลางคนพลางเอ่ยอย่างราบเรียบ นั่นมันต้องอยู่แล้วสิ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ท่านอาวุโส การแลกเปลี่ยนครั้งนี้ยิ่งใหญ่นัก ท่านอาวุโสฝูเองก็อยู่แถวๆนี้ ข้าจะส่งยันถ่ายทอดเสียง ให้ท่านอาวุโสทั้งสองมาพบหน้า และเจรจาธุรกิจกันเอง เป็นยังไง หลังจากที่ชายวัยกลางคนขบคิดเล็กน้อยแล้ว ก็เอ่ยด้วยใบหน้าที่ประดับไปด้วยรอยยิ้ม ท่านอาวุโสฝู เยี่ยม ข้าเองก็อยากพบสหายฝูคู่นี้ ข้าต้องการผลึกวิญญาณยิ่งมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี จะได้ดูว่าสหายผู้นี้มีผลึกวิญญาณอัศนีมากกว่านี้อีกไหม หลังจากที่หานลี่ขบคิดเล็กน้อยแล้ว ก็เอ่ยปากตอบรับ ในความคิดของเขา เมื่อเผชิญหน้ากับผู้ที่มีวัตถุดิบล้ำค่าเช่นนี้ ไม่แน่ว่าในมืออาจจะมีวัตถุดิบอื่น ๆ อีก ได้พบแล้วซักถามด้วยตนเองสักหน่อยจะดีกว่า
ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ท่านอาวุโสโปรดรอสักครู่ ข้าจะถ่ายทอดเสียงไป ท่านอาวุโสน่าจะมาถึงในอีกชั่วครู่ ชายวัยกลางคนประสานกำปั้นคารวะอย่างไม่ลังเล พลางเดินออกมาจากห้องโถงชั้น3ไป ฮันลี่ถึงได้หยิบชาวิญญาณบนโต๊ะขึ้นมาจิบ รสชาติกลมกล่อมหอมหวานไม่ธรรมดาดังธาตุ ผ่านไปชั่วครู่ ชายวัยกลางคนผู้นั้นก็เดินออกมาอีกครั้ง แน่นอนว่าได้ส่งยันถ่ายทอดเสียงออกไปแล้ว ฮันลี่ที่ลิ้มรสชาวิญญาณไปสองอึกในเวลานี้ ก็พิจารณาชายวัยกลางคนที่อยู่เบื้องหน้าแวบหนึ่ง จู่ๆพลันเอ่ยปากถามขึ้นว่า หอคอยความลับสวรรค์ของพวกเจ้า ผลิตห้องความลับสวรรค์ใช่หรือไม่ ข้าได้ยินว่าหอคอยของท่าน หลอมห้องความลับสวรรค์ระดับสูง ที่สามารถทำให้จวนแห่งหนึ่งมีขนาดเท่าฝ่ามือ และพกไปไหนมาไหนได้ และยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถฝังเขตอาคมที่ร้ายกาจลงไปได้ มีเรื่องเช่นนี้จริง ๆ หรือ <laughs> หอความลับสวรรค์เป็นยุทธภัณฑ์ที่หอคอยของข้าผลิตขึ้นมาจริงๆ ทว่าห้องความลับสวรรค์ที่ท่านอาวุโสพูดถึงนั้น น่าจะคือห้องความลับสวรรค์ระดับสูงสุดของหอคอยเรา มันเรียกว่าจวนความลับสวรรค์ ทั้งยังใช้วัตถุดิบที่ล้ำค่าสร้างขึ้น เดิมก็หลอมออกมาไม่มากนัก ตอนนี้เหลืออยู่เพียง2-3ชิ้นที่ไม่ได้ขาย ที่เหลือนั้นขายไปหมดเกลี้ยงแล้ว ชายวัยกลางคนได้ยินคำพูดนี้พลันอึ้ง แต่ทันใดนั้นก็คลี่ยิ้มออกมา พลางเอ่ยอธิบาย ไม่ขาย ทำไมหรือ หอคอยความลับสวรรค์ของพวกเจ้าหลอมออกมาไม่ใช่เพื่อนำมาขายหรือ ฮันลี่รู้สึกแปลกใจอยู่สองสามส่วน
ไม่ปิดบังท่านอาวุโส ที่เหลืออยู่2-3ชิ้น ล้วนเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดของจวนความลับสวรรค์ ไม่ว่าขนาดรวมไปถึงเขตอาคมที่ฝังอยู่ ก็ล้วนเหนือกว่าชิ้นที่ขายไปก่อนหน้า ดังนั้นจวนความลับสวรรค์เหล่านี้จึงถูกเก็บไว้เป็นพิเศษ ต้องใช้สิ่งของล้ำค่ามาแลกไปเช่นกันเท่านั้น ชายวัยกลางคนอธิบายอย่างเก้อเขินเล็กน้อย ใช้ของมาแลกเหมือนกันหรือ น่าสนใจจริงๆทว่าลองดูก็ไม่เสียหาย ขอแค่จวนความลับสวรรค์มีความอัศจรรย์ขนาดนั้นจริงๆ ข้าก็อยากแลกมาสักชิ้น สหายเอาออกมาให้ผู้แซ่หานเปิดประสบการณ์สัก2-3ชิ้นเถิด มุมปากของหานลี่หยักขึ้น เอ่ยขึ้นอย่างสนกสนใจ
2-3 ชิ้น ท่านอาวุโสล้อเล่นแล้ว ถึงแม้ว่าหอคอยในเมืองจิ้นของเราจะเป็นสาขาหลัก แต่ก็มีเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้น ยังเป็นสมบัติประจำหอคอยของหอคอยข้า ชิ้นที่เหลือเก็บไว้ที่สาขาอื่น ทว่าชิ้นที่อยู่ในหอคอยของพวกเรา เป็นชิ้นที่ปรมาจารย์การหลอมยุทธภัณฑ์ของหอคอยข้าหัวหยุนจือ หลอมขึ้นเองกับมือ มีประสิทธิภาพติดอันดับต้นๆจากจวนความลับสวรรค์ทั้งหมด แค่ฝังเขตอาคมเอาไว้ก็เพียงพอเป็นสมบัติโบราณระดับสูงหนึ่งชิ้นแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นข้าน้อยเป็นเพียงผู้ดูแลจ้อยคนหนึ่งเท่านั้น ไม่มีอำนาจจัดการกับของสิ่งนี้ ผู้ที่มีหน้าที่ดูแลสมบัติชิ้นนี้ คืออาวุโสหวังของหอคอย ถ้าหากว่าท่านอาวุโสอยากได้จริง ๆ ข้าน้อยจะไปเชิญท่านอาวุโสหวัง จากห้องลับมาเจรจาเรื่องนี้กับท่านอาวุโส ส่วนต้องใช้อะไรแลกมานั้น ก็มีเพียงท่านอาวุโสหวังเท่านั้นที่รู้ ชายวัยกลางคนรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้น พลางเอ่ยอย่างต่อเนื่อง หานลี่ที่อยู่เบื้องหน้าดูกระเป๋าหนักไม่เบา ถ้าหากธุรกิจใหญ่ครั้งนี้สำเร็จ ตำแหน่งในหอคอยความลับสวรรค์ของเขา ก็จะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแน่นอน เช่นนี้นี่เอง เรื่องนี้รอ หานลี่หัวเราะน้อยๆออกมา คิดจะเอ่ยอะไรต่อนั้น จู่ๆสีหน้าก็เปลี่ยนสีพลันปิดปากฉับ ชายวัยกลางคนพลันตกตะลึง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ในตอนนั้นก็มีเสียงของชายชราคนหนึ่ง ที่ดังมาจากด้านล่างอย่างชัดเจนดังขึ้น
เจ้าเด็กน้อย มีคนเอาของที่ข้าอยากแลกออกมาจริง ๆ หรือ ตาเฒ่ากำลังกักตนบำเพ็ญเพียรอยู่ในช่วงเวลาสำคัญ และรีบออกมาจากการกักตนเพราะเหตุนี้ทันที ถึงแม้ว่าน้ำเสียงจะแก่ชรา แต่ก็มีลมหายใจที่เต็มเปี่ยม ก้องกังวานเป็นพิเศษ จากนั้นเสียงฝีเท้าดัง ตึกตึกที่หนักแน่นก็ดังขึ้น ดูเหมือนว่าผู้ที่มาจะมีน้ำหนักตัวที่ไม่น้อย ในเมื่อชนรุ่นหลังเชิญท่านอาวุโสมา แน่นอนว่าจะต้องมีธุระอยู่แล้ว ข้าน้อยจะกล้าหลอกลวงท่านอาวุโสได้อย่างไร ชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีขาว เพิ่งจะทราบว่าคนที่ตนเองเชิญมานั้นมาถึงแล้ว ก็รีบร้อนตอบกลับด้วยความนอบน้อมทันที เงาร่างคนวูบไหวที่ประตูห้องโถง เงาร่างสูงใหญ่อย่างสุดขีด เงาหนึ่งปรากฏขึ้นตรงนั้น หาลี่รีตาทั้งสองข้างลง พิจารณาผู้ที่มาใหม่อย่างละเอียด นี่คือชายชราสวมชุดสีดำ ร่างกายสูงใหญ่ ใบหน้าแดงก่ำ ไอวิญญาณบนร่างหน้าตะลึงใจ คาดไม่ถึงว่าจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียร ระดับก่อกำเนิดชั้นสูงสุดของชั้นกลาง
ฮันลี่ขมวดคิ้วอย่างไม่ใส่ใจ รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อย
และเมื่อชายชราหน้าแดงผู้นั้นได้ยินคำพูดของเฒ่าแก่วัยกลางคน สายตาก็กวาดมาทางฮันลี่ พบว่ารูปลักษณ์ภายนอกของฮันลี่เยาว์วัยขนาดนี้ แต่พลังยุทธอยู่ในระดับก่อกำเนิดขั้นกลาง ใบหน้าก็เผยสีหน้าตื่นตระหนกออกมา ทันใดนั้นพลันฉีกยิ้ม สาวเท้ายาวๆเข้ามาภายในห้องโถง ท่านผู้นี้คือสหายหานที่เฒ่าแก่เจ้าพูดถึงสินะ มีวัตถุดิบที่ตาเฒ่าต้องการ ต้องไม่ใช่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดธรรมดาดังคาด ชายชราหน้าแดงเองก็ไม่ได้ถือสา เมื่อเดินมาอยู่หน้าฮันลี่ก็หัวเราะฮ่าฮ่าพลางเอ่ยอย่างตรงไปตรงมา
ที่ไหนกันล่ะ พลังยุทธของสหาย นี่สิ ถึงจะทำให้ผู้แซ่หานเลื่อมใส
หานลี่คลี่ยิ้ม ยืนขึ้นพลางประสานมือทำความเคารพคณะเอ่ย
ผู้แซ่ฟู่ อายุขนาดนี้แล้ว พลังยุทธเพิ่งจะถึงขั้นนี้ ไหนเลยจะมีอะไรให้น่าเลื่อมใส ผู้แซ่ฟู่เป็นคนที่มีนิสัยตรงไปตรงมา จึงขอถามตรงๆ สหายหานต้องการผลึกวิญญาณอัศนี ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรออกมาแลกหรือ บอกให้ผู้แซ่ฟู่ฟังได้หรือไม่ รอจนทั้งสองนั่งลงอีกครั้ง ชายชราหน้าแดงก็เอ่ยถามอย่างอดรนทนไม่ไหวท่าทางใจร้อน ของอย่างอื่นนั้นไม่มี แต่ข้าน้อยมีเห็ดแก่นชาธาตุเพลิงต้นหนึ่งอยู่พอดี อายุประมาณ1,000 ปี ฮาลี่หัวเราะออกมาอย่างแผ่วเบา พลางเอ่ยอย่างนิ่งๆ แน่นอนว่าเห็ดแก่นชาดนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เขาได้มาจากการซื้อขายอันดับหนึ่งของเทียนหนาน ที่ใช้แก่นอสูรระดับ7แลกมา ซึ่งมีอายุ 3,000 ปีต้นนั้น แต่เป็นต้นที่เขาอาศัยเมล็ดของมัน พยายามกระตุ้นให้มันมีอายุ1,000 ปี เห็ดแก่นชาด ถ้าหากมีอายุ1,000 ปีจริงๆ ก็เพียงพอจะแลกเปลี่ยนกับผลึกวิญญาณอัศนีของข้าน้อย สหายเอาออกมาให้ข้าน้อยดูสักหน่อยเถิด ชายชราแซ่ฟู่ได้ยินแล้ว พลันเอ่ยออกมาอย่างดีอกดีใจ ได้แน่นอน สมุนไพรวิญญาณนั้นข้าพกมาด้วย ขอแค่สหายนำผลึกวิญญาณมาให้ผู้แซ่หานดูสักหน่อยก็พอ หาลี่ตอบกลับอย่างราบเรียบ อ้อ ตาเฒ่าเลอะเลือนจริงๆ นั่นเป็นสิ่งที่ควรทำอยู่แล้ว เฒ่าแก่เจ้า เอาผลึกวิญญาณที่ข้าเก็บไว้ออกมาให้ผู้แซ่หานดูสักหน่อย ชายชราพลันตกตะลึง ทันใดนั้นก็ออกคำสั่งกับชายวัยกลางคนที่อยู่ด้านข้างอย่างไม่ต้องคิด ขอรับท่านอาวุโส ชนรุ่นหลังจะไปนำมาให้ขอรับ ชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีขาวตอบรับเป็นพลวัน จากนั้นก็เดินออกจากห้องโถงไป
สหายหาน หน้าตาไม่คุ้นเลย แต่พลังยุทธกลับอยู่ในระดับก่อกำเนิดขั้นกลางแล้ว ไม่ทราบว่าก่อนหน้านี้ พี่หานฝึกบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ใด สหายจะเป็นผู้บำเพ็ญเพียรที่ฝึกฝนอย่างหนักแน่ ปกติแล้วคงจะคบค้ากับคนอื่นๆ น้อยมากสินะ ไม่เช่นนั้นจากพลังยุทธของสหาย ผู้แซ่ฟู่จะไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับท่านเลยได้อย่างไร ชายชราหน้าแดงถือโอกาสนี้พิจารณาหานลี่สองสามครั้ง แต่ก็กลับเอ่ยถามขึ้นด้วยความแปลกใจ หานลี่ได้ยินคำพูดเช่นนี้ก็หัวเราะออกมา สหายไม่รู้อะไร ผู้แซ่หานไม่ได้แปลกประหลาดอะไรหรอก แต่ไหนแต่ไรมาก็เอาแต่ฝึกบำเพ็ญเพียรอยู่บนเกาะเล็กๆ นอกมหาสมุทร ก้าวขึ้นมาบนแผ่นดินต้าจิ้นน้อยมาก เขาที่เตรียมการมานานแล้วเอ่ยขึ้นอย่างไม่รีบร้อน ที่แท้ สหายหานก็เป็นผู้บำเพ็ญเพียรนอกมหาสมุทร ผู้แซ่ฟู่เสียมารยาทแล้วจริงๆ ข้าน้อยได้ยินว่านอกมหาสมุทรมีสหายร่วมวิถีที่มีความสามารถเกรียงไกรมาตั้งนานแล้ว เคล็ดวิชาที่ฝึกฝนก็เป็นเอกลักษณ์ ไม่เหมือนกับผู้บำเพ็ญเพียรบนแผ่นดินอย่างพวกเรา หากมีเวลาว่าง ผู้แซ่ฟู่ก็อยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์การฝึกบำเพ็ญเพียรกับสหายสักหน่อยจริงๆ ทว่า สหายเดินทางมาไกลแสนไกลกว่าจะถึงเมืองจิ้นขนาดนี้ ดูแล้วคงจะมางานประมูลโดยเฉพาะ ชายชราหน้าแดงพลันตกตะลึง ทันใดนั้นก็เอ่ยขึ้นอย่างถึงบางอ้อ คงมีแต่ผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดที่มาจากนอกมหาสมุทรที่ไร้ขอบเขตเท่านั้น ที่จะไร้ชื่อเสียงในต้าจิ้นได้ ชายชราเชื่อไปแล้วกว่าครึ่งอย่างไม่รู้ตัว จากนั้นชายชราและหาลี่ก็พูดคุยกันอีกสองสามประโยค จู่ๆด้านนอกก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น จากนั้นก็มีคนใช้น้ำเสียงสดใสพร้อมกับกลั้วหัวเราะเอ่ยขึ้น
พี่ฟู มาที่หอคอยความลับสวรรค์ของพวกเรา เหตุใดถึงไม่รายงานผู้แซ่หวังสักหน่อยเล่า สหายหานเองก็เป็นแขกชั้นสูง ผู้แซ่หวังยิ่งต้องมาต้อนรับด้วยตัวเอง เมื่อเสียงนั้นดังขึ้น ผู้บำเพ็ญเพียรสวมชุดสีเงิน ใบหน้าซีดขาวเล็กๆ ก็เดินเข้ามาในห้องโถง